มันก็ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวแตก
เอาเดี๋ยวเขาอ้วน
พอฟางมันสดมันต้องลอยขึ้นก็ยังบอก
แฮมเบอร์เกอร์
นะนี่แหละแล้วคราวนี้ไอ้ข้างนี้แหละ
แซนด์วิช
พอนั้นแห้งไอ้นี่ก็จะจับตามไป พอมันยุ่ยแล้วอ่ะพอฟางมันแห้งสดมันไม่ลง แตก
อุ้ย บุ้ง
เต็มไปหมดบุ้งพ่อเลี้ยง
จะแตก
จะต้องมีข้างหลังสักไม้ไหมพ่อ
แค่นี้แหละ
มันไม่ค่อยเป็นไรหรอกมั้ง กันไม่ให้มันทางนี้ไม่มาละ ปลามันจะไปทางนู้นทางบ่อ
แล้วก็มาดูว่าปลาจะกินไหมเดือนอาทิตย์หนึ่ง
โอ้ย มันต้องเน่าเลยต้องกิน
นะมันกินแล้วนะเห็นไหมนะแค่ขวางเห็นปะ
รถให้มันหนักๆเดี๋ยวมันก็ลงล่างหมด เน่ามันต้องเน่าข้างล่างแล้วก่อนเลยแหละ ข้างบนยังไม่เน่าหรอกท้องล่างสุดทางนี้ก็จะสุดตามไป อาบน้ำอยู่
ได้เลิกพ่ออาบน้ำสักที
เล่นน้ำกันตัว
ไม่เล่น
ไออาหารปลาไม่ให้เลย
ไปให้ไกลๆพ่อเขาจะอาบน้ำ
โยนไปแค่ไฟไปถึงไฟกูปรับ มันก็ไปประมาณ5 วา ว่าจะไม่ลงเสียลงไม่ถูกได้เลย
ลงเถอะโอ้โหกี่วัน โอ้โห
มันก็อะไรกูก็ไปถึงกูก็ไปนอน
โอ้
นอนสลักงัวเฉย ไม่ได้ออกกำลังกำลังที่ผ่านอะไรเลยคนมันคงจะง่วงนอนตาก็จะหลับโอ้คนทีเดียว
มองเห็นไหมล่ะ มืด
พอผมก็แข็งไม่อยากจะอยู่ สบายจิตเลี้ยงมันไม่ได้เครื่องไม่ได้มันไม่ได้ไปไหนเลย มันเครื่องเขาหลับ ฟางล่างเน่าก็เน่าตามฟางไม่เน่ามันก็ลอยไม่ลง มันก็ลอยขึ้น 10 วันนั้นจะลงมา
เอามาบังเขาถ่าย